สวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับ วันนี้มางานนะ แชร์ยิดครับ แถวดำเนินสะดวกครับ วัดเทพประสิทธิ์ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่หาวันนี้เครียดอย่างเดียว กูจะซอยมึง ซอย ไม่มีหา เครียด หลังบ้าน
ขออนุญาตถ่าย
ห่างไปสามเมตร ไปแล้วหมอมารับไปแล้วรถมารับแล้ว แล้วเขตบางเขนมันโคตรเยอะเลยของเราคันในยาวติดกับบางเขน
โอเคครับ
เฮ้ยวงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ไอ้ไอ้นี่วงอะไรวะเนี่ยเอาเอาเฮ้ยแหมเจ้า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 ไปหมดคณะเรา หอมแดงอ่ะหั่นหอมแดง แก้หวัด บำรุงหัวใจ นี่ตอนนี้หวัดมันเยอะหวัดก็คือโควิดโควิดก็คือหวัด ร่างกายดีก็หมอรักษาหาย ร่างกายไม่ดีก็หายหายจากโลกนี้ไปอยู่โลกอื่นไปเกิดเป็นเทวดา นะไปเป็นเทวดานะ นะ ทำดีก็ขึ้นสวรรค์ ทำไม่ค่อยดีก็อยู่นรก นรกก็ดี มีอะไรช่วยกันทำไง <laughs> เพลินพรมแดน อยู่สวรรค์ไม่ไหวไม่ได้คนเฉยไอ้นนไอ้คนนี้ก็ไปทำไอ้นนก็ถูกทำนี่ ไม่รู้อะไรมาคุย พิภพมัจจุราชไทยถึงคาดดักขีวันนี่พวกพวกวงนี้ต้องระวัง นี่ผมทำหอมแดงนะ วันนี้เป็นงานเป็นการที่สุดแนะนำ อ่านมาจาก YouTube ข่าวนี้หอมแดงหอมแดงหอม <laughs> พี่โยเขาร้องไว้ ต้องหอมหน่อย หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน พี่โยบอกหอมเอ่ยหอมหัวแดง <laughs> ฮากันทั้งข่าวเฮ้ย แจ่ม อ่ะ คือที่วันนี้ไม่มีเวลาที่จะทำไอ้น้ำปลาหวานน่ะนะ ได้ mango mango มาจากกำแพงเพชร ประมาณสองโลได้รวมๆกันก็ ก็เลยจะ ไอเด็ก น้ำปลาหวานร้านสะดวกซื้อแหละ เนี่ยเนี่ยร้านสะดวกซื้อเปิดโบ๊ะเข้าไปนะก็พอกินได้เขาผสมมาเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็อันนี้มันก็หอมแดงใช่ไหมเนี่ยหอมแดง รู้จักหอมแดงไหม หอมแดง นะเด็กๆเกลียดหอมแดงเนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ย ตักน้ำให้เต็มกระมังแล้วหอมแดงทุบๆๆใส่ไป ลดให้เด็กก็ป้องกันหวัดได้หายได้ อ่านี่ ใส่ไป ช้อนเดียวพอ หวานมากไม่รู้เป็นเบาหวานเปล่าพักนี้ไม่ได้ไปตรวจอะ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเป็นนั่นไขมันกินปลาหมึกเยอะปลาหมึกทะเลชอบกินกุ้ง กุ้ง อันนี้ก่อน นี่ นี่เลย อันนี้มันเป็นสมุนไพรนะฮะวันนี้ทำเป็นจริงเป็นจังนะเนี่ยทำให้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดู นะ เมื่อเช้ากินข้าวไปแล้วนี่ หุงข้าวต้มกิน ปลาอินทรีแค่นี้จบ วันนี้สามมื้อด้วยปลาอินทรีเนี่ยแต่ไม่หมดนี่นะฮะมันเค็มครับ ประหยัดด้วยนะมันอาหารในตู้ก็จะหมด เซเว่นก็ไปไม่ค่อยได้ ออกปากซอยไม่ค่อยได้เลยไอ้โควิดแม่งดักหน้าดักหลัง ดีไม่ดีลืมมาผ้า เปิดปากไปนี่ปรับอีก สี่พัน อีก หกพัน อีก อันตรายมากตอนนี้ช่วยกันดูแลนะครับหมอเหนื่อยมาก นะแต่หมอนวดตอนนี้พักผ่อนก่อน <laughs> ชีวิตคือเหนื่อยหมอเหนื่อยนะฮะตอนนี้เขาให้ให้ความร่วมมือด้วยมาปิดนะอ่ะ mango อันนี้ mango จะทำให้ดู ใครจะว่าเราบ้าก็บ้านะ มันนอนงอมืองอตีนอยู่ไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ไหวก็ผมก็ทำเนี่ยบ้าอยู่สองคนตายาย ยายกับตาทำนาสองคนดูที่นั่นแหละประจำตัวเด่น ครับ ไม่มีฮาวันนี้ไม่มีฮาบ้า ยอมรับว่าเครียดมากอยู่สองคนตายาย แล้วถ้าตาเป็นไรไปยายอุ้มเราไหวเหรอ เหลือแต่ยายเป็นไรกูหนีก่อน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงกำจัดออกไปอวิวันชัยเยสัพพะทานัง มาแล้วมันมาใกล้ตัวแล้วกิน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  บ่นมาก ลูกหลานรำคาญหมด อืม อืมน่า ขี้เกียจทำเองซื้อเซเว่น หอมแดง แล้วผู้ชายอายุห้าสิบไปนะ แล้วนกเขาไม่ขันนะกินนี่ไปตื่นเช้ามาขันก่อนแล้ว เมียถีบตกเตียงอีก เขาเฉยๆไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก พวกบ้ากาม จังไรร้อน ชายไม่เจ้าชู้เหมือนกับงูไม่มีพิษ ผู้หญิงนี่ไร้สิวฟ้าเหมือนท้องฟ้าที่ไร้ดวงดวงดาว ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ ตายลูกเดียว คุณจะพูดทำไมอ่ะ นะ พูดทำไมกินก่อน หอมแดง กล้องไหนวะเนี่ย แดงเถือกอ่ะ สีหัวใหญ่เดี๋ยวกินให้ดูหมด ไปทำเองกุ้งแห้งไม่มีปลาป่นก็ไม่มี หมดแล้วตู้ไม่มีละ มีไข่เป็ดสองใบไม่รู้ไข่เป็ดหรือไข่อะไร ขาวๆ หรือเป็นไข่เค็มก็ไม่รู้ เสือไข่เค็มไปทอดที่หาตายนะไม่รู้สองใบแต่วันนี้จะเก็บของในตู้กินให้หมด คิดว่าถ้าไม่มีลูกหลานมาเยี่ยมใครมาเยี่ยมก็คิดว่าไม่มีอะไรกินก็ ผมก็ไม่อยู่งานโลกเนี้ยนะ บอกตรง จนตาย ออกมาก็เจอโควิด รู้เนี่ยเป็นโรคขาดอาหารอ่ะ บ้า โรคขาดอาหาร ห้าทุ่มหิว ลงมาแดก ข้าวเหนียวมะม่วง ครึ่งกิโลกลับไปตั้งแต่นอนเพียงเงี้ย มะม่วงมันย่อยก่อนข้าวเหนียวมันไม่ย่อย ชีวิตกู ลำบากมากผมนี่ นะกินเป็นยา หวานเป็นนมขมเป็นยาแต่นี่ไม่หวานไม่ขมมันจะเผ็ดเผ็ดนะมันมีความร้อนป้องกันตัว เดี๋ยวจะมีอีกเทปนึงนะ กระชายกระชายแกงกระชายขาวเนี่ย ป้องกันโควิด เดี๋ยวเดี๋ยวว่างอารมณ์ไม่ดีก่อนจะทำให้ดู เงินก็ไม่มีเลยเนี่ยหวยก็ใกล้ออกละ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วใช่ไหม อ่าอ่า ก็ต้องซื้อหวยแล้วเนี่ยซื้อสองใบ แล้วทำไมมีเงินในกูบ้าเลยเนี่ย บ่อยอะไรมากมาย เฮ้ยแปดนาทีแล้วเว้ย อืม แปดนาทีแล้วอย่ายาวไปเนาะ เดี๋ยวขอขอชิ้นขอชิ้นกำลังแซ่บ วันนี้ไม่ขำวันนี้ไม่ขำเป็นงานเป็นการเนี่ย บำรุงหัวใจด้วย ป้องกันโควิด ส่วนตัวส่วนตัวนะ ส่วนไอ้กระชายเนี่ยเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วเพื่อนๆโทรมาหาบ่อยไอ้รอกก่อนชื่อไอ้รอกอะไอ้รอกไอ้สำเริง มาเล่นตลกก็ชื่อดักแด้เชิญยิ้ม ดักแด้เชิญยิ้มเนี่ยดักแด้นี่พี่โยมเป็นคนตั้งให้ชื่อดักแด้ ไหนครับเพื่อน ทำคลิปไปนี่มีคนโทรมาหาเยอะแยะเลย <laughs> ก็นึกว่าเราตายของตายหาไปเลยบ้า อยู่ไม่ถึงร้อยตายบ้า นะอ่ะเอางานนี้ก่อน กินหมดไม่ได้ กินหมดได้เดี๋ยวเสร็จงานแล้วกินหมด อ่ะ ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่โอ้ช่วงนี้จะบอกว่ามีงานอะไรหาไอ้หาไม่ต้องไปหาหรอกเสร็จดักโควิดหมดเดี๋ยวไม่ได้ทำโฆษณาอะไรก็บอกนะให้ไปทำงานหรือว่าจะให้ไปถ่ายอะไรตามร้านตามโรงอะไรก็ว่า <coughs> ถ่ายตามร้านครับนะตามโรงไม่เอา นะตามโรงไม่ไปถ่ายเออ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอ่ะโอเคครับโชคดีร่ำรวย <coughs> เอาลืมไป จัดเต็ม <laughs>